วันนี้นะคะหมอก็อยู่กับเคสดูดไขมันนะคะ
โอ้โห
บริเวณหน้าท้องแล้วก็ต้นแขนนะคะ
อ
เห็นแบบหุ่นืดีๆแบบนี้นะคะ
ม
ถามนิดนึงน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเก้าค่ะ
น้ำหนักห้าสิบเก้าค่ะสูงเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเก้า
ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบค่ะ ก็จะเป็นแบบหุ่นดีๆนะ แต่ว่าจะมีไขมันส่วนเกินนิดนึงหลังจากมีน้องนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของแขนล่ำตรงนี้ ลดยังไงก็ไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าดูดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
นี่นะดูก่อนทำสิว่าเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จากหลังจากนี้เราก็รอให้อ่ายุบบวมเนาะ แล้วก็ใส่ชุดกระชับแน่นๆนะคะ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งแบบว่าเห็นชัดขึ้นเนาะ
อ
เต็มที่ก็คือที่หกเดือนเลย
ืม
แต่ถ้าสวยๆก็สักประมาณหนึ่งเดือนก็
โอ้โห
ก่อนทำและหลังทำนะคะ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะพี่ปังค่ะ
อืมนี่เลยนะคะ
อืม ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ รีบนะคะ ทัก inbox เข้ามาเลยที่แฟนเพจ Facebook FAT Center นะจ๊ะ ใครที่อยากชมแบบว่าภาพรีวิวนะคะ แบบว่าเรื่อยๆนะ หรือว่าเยอะกว่านี้นะ เข้าไปที่ ไลน์ แอดเลยแอท
ใช
FAT Center นะจ๊ะ
่
FAT Center ไทยแลนด์ มาตรฐาน ตรงปก ปลอดภัย ไม่แพง